ผม
เอาแล้ว
เฮ้ยอู้ ไม่ต้องตั้งใจหรือ
<chuckles> อิหยังวะท่าน
สวัสดีครับแม่ๆทั้งหลายนะครับ คนไหนนอนดึกก็มาช่วย พูดช่วยคุยของเราด้วยนะครับแม่นบอก
แมนครับผมแมนครับผม
เอ อนะครับผมว่า
อันนี้มามามารอบดึกครับผมรอบรอบแบบว่า
เราเรื่องอะไร
หลายรอบกับท่านเมิดอยู่เนาะ
แมนคือว่าในรอบรอบนี้คือรอบไอ้
หลาย รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายนะครับ
รอบ midnight ครับผมรอบ midnight รอบฝันดีเด้อจ้า
ครับผม กันดีนะครับเหลือเท่าไหร่ครับคนนิ่มเนาะ เจ็ดตะกร้า
เจ็ดตะกร้านะครับแม่ครับผมเจ็ดตะกร้าเด้อครับผม
สุดท้ายนะครับของเรานะครับ ผมนี่มีบึงบึงครับบึงบึงเด้อบึงเด้อนะครับ
ควานเจมส์ถ่าตบมือจันแม่ครับควานเจมส์คอยตบมือนะครับเดี๋ยวไป
นี่ครับ แมนครับแมนครับแมนครับนี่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 ครับ ผมรอตบมือเลยกันยืนรอเต้นนะครับ ผมเออครับผมครับผม
อ่าโอ้ขอบคุณนะครับผมกดถูกใจด้วยครับเดี๋ยว
ครับผม
ไอ ไอสิหัวหน้า
ให้คนเขียวนะครับคนเขียวให้คนเขียว
มาคุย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 นำคุยก่อนเนี่ยเดี๋ยวไอ้ปักหมุดแป๊บนึง
เออ
ขออนุญาตปักหมุดแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวไอ้ควานเจมส์กับคุยกับควานเขียวก่อนเนาะแป๊บนึงเด้อครับผมขออนุญาตปักหมุดแป๊บนึงนะครับ
ครับผมครับผม เออครับผม ครับผม
อันนี้ก็รอบรอบสุดท้ายรอบปิดใจเนาะ
เมียนครับเพราะว่า
ครับผม
คือมันนี่อัด เอาไปมาผมเบื้องกล กรมดุตุวิทยาแล้วครับอุตุบอกโอ
อุตุ้
ยหาแล้วครับการนี้นะครับ
อุตุวิทยาครับเขาบอกว่าไอ
เอ อโอ้
ฝนฝน้ตกครับผมฝนตกครับ
ย ครับผมก็คือว่า บ่ตกนาครับบ่ตกกะ
บ่เชื่อ
แสดงว่าเสียวจีสำรวยเวลาหมองเก่านะครับผม
เนี่ยครับผม
แต่ว่า
บ่เชื่อดอกว่าสิบ่ตก
เนี่ย
แต่ว่าขอแม่แม่ผมบอกแม่แม่นะครับผมขอเหลือแค่เจ็ด
บ่ฮู้เล่นเกยแม่นบ่บ่เป็นบ่เล่นเกยก็ไปนี่ก็ได้
บ่บ่เล่นนะครับผมผมผม
ไปนี่แหละ บ่เป็นหยัง
ยังบ่เล่นนะครับผม
บ่เล่นสิบ่นอนนี่แหล้ว
เล่นแต่โซ่
ครับผมบ่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหลือแค่เจ็ดตะกร้าของเฮานะครับผม
อืมเจตะกร้าจ้าเจตะกร้านะครับผมกับเจสำรวย
ครับผม ผมไม่มากินตัวเดียวได้เป็นคนนิ่ม
แมนครับผม
กินสองโตนะครับกินสองตัวนะครับ
ครับผมกินสองตัวนะครับกินสองเชือกเด้อครับผมแม่ๆครับผม
อืม อืมครับผม
กินสองเชือกไอ้วันนี้เราก็ควานเจมก็ ก็มารีวิวเนาะ
ครับ
เจสำรวยด้วยนะครับ
ครับผม
เอาเจ๊สำรวยมาโชว์ตัว
ครับผมมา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 เห็นนะครับ
มาอยู่ชมตั้งนานเลยนะครับวันนี้ตั้งแต่ สี่โมงนะครับตอนนี้จะถึง
ครับผมกลัวแม่แม่ทางต่างประเทศเนาะไม่เห็นนะครับผมสวัสดีนะครับผม
ครับผมเออครับเออสวัสดีแม่แม่ทั้งต่างประเทศนะครับผม
ครับผมสวัสดีทั้งแม่แม่ทั้ง
ตอนนี้ครับช้างที่ว่าผมจะดูแลตลอดนะครับผมก็คือช้างเชือกนี้นะครับผม
ครับนี่ ครับผม
ก็คือไม่ได้ไปไหนจากกันนะครับคือจะไปไหนไปด้วยกันนะครับผม
กับ
แต่ว่าสมานหรือไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับครับผมครับผม
ไปเดียวกันครับผม นี่แหละครับผมกับควานเจมนะครับผมกับไอ้มะผลไม้เด้อผลไม้ครับผม
ครับผมนี่เด้อครับเหลือแค่เจ็ดตะกร้าของเฮาเองนะครับผม
เจตะกร้านะครับผม
ครับผม
ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับผม
ละห้าสิบคะแนนนะครับคือคนนี้ปักหมุดยังครับ
อย่างกำลังคุยคาตาโมอยู่ลืมดิแม่แม่เห็นมาเนาะครับผม
โอ้โห ไอคนนี้ปักหมุดเลยนะครับเดี๋ยวคุณแม่อยาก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 เอฟใจจะขาดแล้วเนี่ยเอ
ครับผมคุณแม่อยากนี่ครับผม
อ เออ
เออนี่ครับผมเขาเรียกว่า
ครับผมครับ เออคุณแม่
เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดแป๊บนึงนะคนกับพังเกมอยู่ก่อน
เออคุณแม่อยากเอฟใจจะขาดแล้ว
ครับผม
เพราะว่ามันดึกแล้วไงก็อยากให้คุณชาเอยคุณยายไปนอนพักผ่อนนะครับผมเอ
ครับผมอยากให้ไปนอนเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้นอนเลยเนาะ
อนะครับผม อืมแมนครับ
เดี๋ยวแบบแปลกที่ไอเขาเรียกว่า
แปลกที่
ไอดูไฟแสงสีโดนนอน
แมนครับคือจังช้างช้างช้างเชือกนี้ก็คือนอนยากนะครับผมนอนยากคือ
ครับผม ครับ
ถูกแสงไฟอาจจะไม่นอนง่ายๆนะครับต้องให้ชินนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือมาไลฟ์ของคนเขียวนะครับขอบคุณคนเขียวมากๆนะครับที่ว่าให้มาโอกาสของเรามามายืนที่จุดจุดนี้นะครับมาไลฟ์ในในโรงช้างของเขานะครับผม
ครับผม
แต่ไม่น่า โอกาสครั้งหน้าของเราเนี่ย
ครับผม
ไม่แน่เด้อจะบอกให้เออ คนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาทำยังไงเนี่ยเอ
อ้าวปิดซอยเลียงตัว
อเอาแล้วเอาแล้วงานนี้เออเออนั่นไงนะครับครับนั่นเลยครั้บ
ปิดซอยเลียงก่อน โอ ยสาธุสาธุสาธุครับผม
อาจจะขยายพื้นที่มาสักประมาณ สามสี่ เมตรนะครับผมก็ขอก็ต้องขอ ของต้องขอความของที่ว่าอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าเราเป็นคนคุมนะครับต้องขอนะครับผมต้องขอ
ใช่ใช่ใช่ คอมเมนต์ได้เด้อครับผมคอมเมนต์ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปักหมุดขออนุญาตปักหมุดก่อนคอมเมนต์ได้นะครับผมสวัสดีนะครับ
นะครับผม เออให้คนนี้ปักหมุดนะครับผมเหลือแค่ไม่นานนะครับแค่จิตตะกร้าของเรานะครับ นี่นะครับผม
สวัสดีไอ้แม่แม่ที่อยู่ต่างประเทศด้วยเนาะ
แมนครับแมนครับแมน
ครับผมทั้งในและต่างประเทศนะครับผมสวัสดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะไปป่วนช่องตามช่องเลยนะครับผมเผื่อแม่แม่เข้ามาเห็นด้วยครับ
ครับ สวัสดีนะครับผม ครับผม เออแมนครับแมนครับเดี๋ยวคนนี้ไปจัดการเองนะครับผม
<laughs> วันนี้คอนเจมมา
ไปฝากช่องเลยครับ
ขออนุญาตไปฝากช่องหลายๆช่องเด้อครับคอนเจมมาตะลุยนะครับผม
เพราะว่าวันนี้ยายนึกว่าแต่กลัวน้ำเพราะว่าน้ำมากลัวที่ว่า ในจะฟ้าอย่างนี้เนาะก็
เออแต่วันนี้ฝนตกแห้งเนาะ
แมนครับยานทั้งน้ำยานทั้งฝ่านะครับผม
ขี่สร้างมาลามแล้วว่าทั้งลมทั้งฝนฮือว่าลามท่านมาเนาะว่ะ
แมนครับ ครับผม มันก็เอาออกมาทันนะครับมาทันก็
แต่แต่
ขอบคุณคนเขียวนะครับที่ว่าที่ว่าความอนุเคราะห์ของเรานะครับผมความอนุเคราะห์นะครับผมที่ว่าให้มายืนอยู่ในโรงตรงนี้ได้นะครับพรุ่งนี้เจอกับยายขมูลนะครับใช่ไหมคนนิ่ม
ใช่ครับผม
เออนะครับคน แล้วก็เจ๊ของเราก็จะอยู่ยืนอยู่ข้างๆเหมือนเดิมนะครับผม
ครับผมเหมือนเดิมเนาะไม่ได้ไปไหนเลยครับผม
ยืนยืนอยู่ข้างๆเหมือนเดิมนะครับแต่แต่มาไล่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับผม
ครับผมเหมือนเดิมด้วยกันเดี๋ยว
ไล่เหมือนเดิมด้วยกันนะครับ ก็คือ ก็ของเราก็คือพี่น้อง ปากท้องด้วยกันนะครับผม
ครับผมพี่น้องด้วยกันนะครับผมกับ
ครับผม ครับผม
ควาญเจมส์ควาญเขียวนะครับผมและก็ทีมงานเนาะ
ครับผม
ครับผมก็มามาไลฟ์ช่วยกันนะครับผมเดี๋ยวทยอยทยอยเปิดช่องกัน
ครับ
ช่วยเหลือกันนะครับผมน้องๆจะได้ไปได้เนาะ
แมนครับ
ครับผมไปได้เนาะครับผม
อย่างมากก็คือขอไม่ได้ขออะไรมากๆก็คือก็ก็ขอค่าสับปะรดครับผมกับเออครับผม
ครับผมสับปะรดนะครับเลี้ยงน้องช้างนี่แหละครับผมเลี้ยง
ไม่ได้ขออะไรมากนะครับ
แม่แม่แม่สำรวยเนาะ
ครับผมติดตรงยายพังคำรวยของเรานะครับ
ครับผมยายฟังสำรวยของเรานี่ครับผมสับปะรดเลี้ยงยายพังสำรวยเด้อแม่แม่ครับผม
เออ ไม่รู้ว่าจะได้ไปวันไหนยังยังไม่รู้นะครับคือว่าตอนนี้ก็คือสับปะรดจะหมดแล้วนะครับผม
ฝากด้วยนะครับผม ยังไม่อัปเดตนะครับผม ครับผมยังไม่ฟันธงนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ไม่นอนเนาะ
ครับผมยังไม่แน่นอนแน่นอน
เพราะว่าทางนู้นก็ ยังกำลังเขาเรียกว่าอย่างก็
กำลังสร้างนะครับผม
กำลังสร้างนะครับผมตอนนี้กำลังสร้าง
ครับ ครับผมมีการฮานะครับงานนี้ครับผม
ครับผม ครับผมผลไม้เจ็ดตะกร้าครับผมเลี้ยงน้องช้างครับผมกับควานเจมส์เด้อครับผมควานเจมส์ทีมงานของเรานะครับผมควานเจมส์สายบันเทิงเนาะ
เออครับเหลือแค่เจ็ดตะกร้านะครับ ครับผม
ควานเจมส์ความเจมส์มาเองเลยครับผมวันนี้วันนี้เด้อครับผมแม่ๆครับฝากในเด้อแม่ๆทางในและต่างประเทศนะครับสวัสดีนะครับผม
ครับ ครับผม
ก็ฝากควานเจมส์เป็นเป็นลูกเนาะ
แมนครับเป็นลูก
เป็นลูกของแม่ๆอีกหนึ่งท่านนะคัรับผมควานเจมส์ของเราก็ขออนุญาตฝากนะครับผม
คร บผมครับ ครับ
ฝากฝังเนาะเป็น
ครับผม ฝากฟังเป็น
เป็นลูกเนาะถือเป็นลูกเป็นหลานนะครับผม
แมนลูกเป็นหลานครับ
ครับผมถือเป็นลูก
ช่วยดูแลกันทั้งทีนะครับผม
ครับผมถือเป็นลูกเป็นหลานเลยนะครับกับควานเจมส์ของเราเด้อแม่ๆครับผมปักกุดไปแล้วจากเทือควานเจมส์เอ้ย
ปักละบอเนาะปักยังเนาะ
ข้าจะโมอยู่หันแหละ เดี๋ยวขออนุญาตยังเอ้ามาก่อน
อ้าวมาแล้วครับมาเร็ว
ปักหมุดบ่ท่านมาก่อนเลยเนาะ
เอามาอีกแล้วครับผมนี่เออขอบคุณครับผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผมปักหมุดไม่ทันมาก่อนเลยเนาะ
เอ อเอาแล้วครับนี่ ปิดปิดครับงานนี้ครับผมโอ้โห
แสดง แสดงแสดงว่าเพิ่นจำได้อยู่ครับผมแสดงว่าเพิ่นจำได้อยู่ครับผม
แมนครับแสดงว่าแมนแมนครับแมน
หนึ่งร้อยคะแนนควานเจม
โอ้โห
ขอบพระคุณนะครับฮะ
อ่าหนึ่ง
เขาตะกร้าแม่นบ่
สองตาก้าของเรานะครับนี่นะครับผมขอบคุณครับนี่ครับคนเขียวคนเขียวครับผมให้เออนะครับให้คนเขียวไปจัดการให้ได้เลยนะครับผมครับผมครับผมเดี๋ยวเอาตัวนี้ดันขึ้นมานะครับ
เมียนครับผมสองตะกร้านะครับผมขอบพระคุณเด้อครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับกับ
ครับผมครับ
คุณแม่นะครับผมที่เมตตาเดี๋ยวปักหมุดไม่ทันเด้อขอโทษขอไปทีนะครับผม
ครับผมครับ ครับผมไอ้คนเขียวดันขึ้นมานะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวป้อนเลยเนาะป้อนเลยครับให้
เออ เออครับผมปอดเลยนะครับให้คนเขียวนะครับผม
อันนั้นฟันดีอยู่ครับไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องฟันไอ้ไม่ต้องสับก็ได้เดี๋ยว
นี่ครับก็คนละตะกร้าครับกับ
ครับผมเอากินเลยก็ได้อันนั้นนอนแล้วประมาณว่านะ
คนขมูลนะครับ ยังนะครับยังอุ้ยอะไรยังคือวะ
ครับผม เนี่ย
อู้มีการฮานะครับผมมีการพูดภาษาลาวนะครับผม
เนี่ยไว้ข้างล่างครับผม ก็เรียกว่ายังหาสายหาหรือครับผมก็ก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับผมกับควานเจมส์นี่ครับผมเป็นแบบว่าตลกเฮฮาปลูกฮาเนาะ
ครับผม ครับ ครับผมครับแมนครับ
นี่แหละครับเพื่อนเขาว่าสายบันเทิงแท้ๆครับปรบมือให้แม่ๆเลยเด้อครับผม
แมนครับ เอ อตบมือครับขอบคุณครับด้วยที่ว่าคนมาอุดหนุน
ขอบคุณหลายๆเนาะครับผมขอบพระคุณนะครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้พวกของพวกเราด้วยนะครับ
บางทีก็ เขามาปักหมุดบ่ทันแล้วแหมเดี๋ยว
แม่นขนาดประมูลท่านแล้วเลยนะเนี่ยเอ
ตาว่าแน่จักหน่อย ปักหมุดแป๊บนึงก่อน
อขนาดประมูลท่านแล้วเลยเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ควันควันไอ้นี่ควันควันต้านะครับผมเจ้าของเจ้าของช้างของเขานะครับมามาพูดให้ฟังนะครับผมได้ยินเสียงของเขาก็อาจจะหวานหวานอาจจะ
สวัสดีจ้า <chuckles>
วนๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเออ
เพิ่ง เพิ่งเคยไลฟ์สดครั้งแรกนะคะก็ยังพูดไม่ค่อยเก่ง
เออนะครับผม
สวัสดีจ้าแม่แม่จ้า
ครับผม เหลือแค่ไม่นานไม่เยอะครับผม
ไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือ เจมเรียงหน่อย
เหลือแค่ห้าตะกร้านะครับผม
เรียงหายาให้เห็นห้าตะกร้าเออ
อ๋อให้ให้เรียงเหรออ๋อได้ครับได้ได้ครับได้นะครับได้นะครับได้ได้ครับได้ได้
เหลือแค่นี้เองแล้วจ้าแม่แม่จ๋า
นี่นะครับผม
ช่วยคุณยายอุดหนุนด้วยนะคะ
เดี๋ยวด้านหลังด้วยนะครับ
นี่ครับผมเสียงหวานจ่อยๆเลยครับป้า
เออ
นี่นะครับผมเพราะว่านั่นนะอย่างนี้นะครับผม
น้ำตาลครับแม่ๆครับผม คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์พูดคุย
ครับผมครับ
คอม
ได้เด้อ
คอมเมนต์พูด พูดคุยกันได้นะคะแม่แม่
ครับผมครับผม ไม่เป็นไรอาจจะปิด ได้เลยครับไม่ว่านะครับผมโอ้โหถ้าคุณแม่คนไหนปิดเนี่ย
<chuckles>
สุดยอดมากเลยครับนะครับผมมีทั้งกล้วยนะครับผมมีทั้งกล้วยด้านหลังเลยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งหวีของเราเพราะว่าไว้ฝึกของเจสำรวยของเรานะครับผมครับผมครับ ครับผม เสร็จยังครับคนเขียวคนเขียวสวัสดีครับหน่อยครับคนเขียว เดี๋ยวให้คนเขียวสวัสดีครับก่อนนะครับผมเพราะว่าคนเขียวเดินไปทางมืดๆนะครับเพราะว่ายายคำมูลเดินข้างหลังนะครับผม
สวัสดีจ้า ผู้ชมหนึ่งท่านนะคะ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับเมื่อกี้สองตะกร้า
ครับผมครับผมครับผมครับ มาครับแม่ๆครับผมท่านไหนมาเหลือแค่ไม่เยอะครับผมห้าตะกร้าของเรานะครับผม ครับ ให้คนเขียวสวัสดีก่อนนะครับผมโอ้โหมาแล้วครับคนเขียว เดี๋ยวคนเขียวเอาสับปะรดมาให้ยายสำรวยก่อนนะครับโยนมาให้ก่อนสักต้นสองต้นนะครับผมพอมีแรงกินนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปพูดกันใหม่นะครับ
ครับผมนี่แหละเขาเขาเรียกว่าไอ้
คนรักคนผูกพันนะครับผมเอ
ครับผมความความรักความผูกพันของน้องช้างเนาะกับควานนะครับผม
อ แมนครับแมน มาครับผม มาแม่ครับผม ไปขอบคุณแม่ๆนะครับผม
สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ
อาคุณก้นเขียวโยนสับปะรดไปให้แล้วนะครับผมคนเขียวสวัสดีครับ เออสวัสดีครับหน่อยครับ
ต้าต้าบอกเดี๋ยว
เออนะครับผม
บอกฟังเราเอ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้
ครับผมครับ
ไปกัน
สวัสดีจ้า
ครับ
ท่านผู้ชมสองท่านที่เข้ามาดูนะคะ
ครับผมครับ
เหลืออีกห้าตะกร้าเท่านั้นจ้า ช่วยแม่ทางสำรวยด้วยนะคะแล้วก็แม่คำมูลด้วยค่ะ
สำรวยแล้วก็แม่คำขมูลนะครับของเรานะครับผม
แม่คำมูลจะนอนอยู่ข้างหลัง แม่ สำรวยยืนบังอยู่จ้า
ครับผม เดี๋ยวก็แค่รายเสร็จนะครับผมก็คือจะเอาไปอยู่ตรงที่ผูกประจำนะครับผม
อืมก็คือเขาเรียกหลักเนาะ นอนที่นอน
ครับผมครับผมแต่นี่ก็คือมาให้แต่ผม ขอบคุณที่ว่าคนเขียวที่ว่ามายืนนะครับวันนี้ครับ
ไอ้ฝ้ายแมวเป่า
ครับผม ครับผมครับผม
จ้า
คือว่าคนเขียวก็ให้เกียรติเรามาอย่างนี้ก็ขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้ยืนในเกยนะคะหลบ
เพราะว่า ครับผมหลบฝนนะครับหลบฝนนะครับ
หลบ หลบหมอกหลบหลบน้ำค้างนะจ๊ะ
แต่พรุ่งนี้มาเจอกับเจ๊ขมูลของเราได้นะครับผมพรุ่งนี้เพราะว่าเราเราจะสลับกันวันเว้นวันนะครับผมเจ๊ขมูลของเรานะครับผม
อ่าตอนนี้ควานเขียวก็กวาดขยะ
ครับผมนี่นะครับผมเห็นไหมครับ
กวาดเศษหญ้าของแม่พัง
ก่อนสำรองของเรานะครับนี่ครับผม
สำรวยนะจ๊ะ
นะครับผมถ้าเขาไม่กวดผมก็ไม่กวดนะครับผม
<laughs>
ครับผม
กวาดสิกวาด
อ๋อกวดบ่
ภาษาไทย
อ๋อกวดดิโอ้
กวาด
อ๋ออ๋อ
พูดภาษาไทยไม่แข็งแรงนิดนึงนะจ๊ะแม่แม่จ๋า
ครับผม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 มานะครับเหลือแค่ห้าตะกร้าของเรานะครับผม
ห้าตะกร้าเท่านั้นจ้า
ยายของเราก็รอรับประทานอยู่นะครับผมครับผมไม่รอรับประทานก็รอฝนตกนะครับผมว่าเริ่มฝนมาเริ่มลมมาแล้วนะครับผมเริ่มวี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 แล้วนะครับผมก็เลยเป็นยังภาษาภาษาไทยนะ
<laughs> ภาษายังวิวีลมเริ่มวิวี
ลมมันเริ่ม ลมมันเริ่มอันอันห่วยห่วยวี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 แล้วนะครับผม
โชยมาบ่
เออลมโชยมานะครับผ้ากระโปรงสั่นนะครับผมโอ้โห ครับผม
<laughs> หยอกๆนะจ๊ะขำๆจ้า
ครับผม ครับผมพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์กันได้นะครับผมครับผมเอาแล้วนะครับวันนี้ก็ได้
สวัสดีจ้า
เนี่ย เป็นยัง เป็นยังก็มวน
<laughs>
นี่แล้วเขาเอิ้นนี่แล้วเขาแม่แม่เขาจะได้เห็น
แล้ว
แม่แม่เขาจะเห็นกัน
สวัสดีจ้าแม่แม่ท่านผู้ชมสองท่านนะคะ เหลือแค่ห้าตะกร้าเท่านั้น
ปักหมุดก่อนโอเคขึ้นบ่
จ้ะขึ้นยุบ
ขึ้นแล้วมันโอเคได้ครับผม สวัสดีเด้อครับผม สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ผัดกันสลับหมุนเวียนกับน้องๆอือนี่ครับผมมาแล้วครับผมปักหมุดแล้วเนาะตึงไปแล้วนะครับผมปักหมุดแล้วครับผมแม่ๆนะครับผมต้องการจะเลี้ยงผลไม้นะครับผมมีห้าตะกร้าห้าห้ามันบอก
จ้าแม่
ห้าตะกร้านะครับผมห้าตะกร้านะครับผมเด้อฝากด้วยนะครับผม กับเจสำรวยนะครับผมกับแม่ใหญ่สำรวยนะครับฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยว นี่ครับผมห้าตะกร้านะครับผมกับค่ำคืนนี้นะห้าตะกร้าสุดท้ายแล้วครับผมแม่ๆครับผมต้องการจะปิดร้านให้น้องช้างครับผม ต้องการจะปิดร้านให้คุณยายเด้อฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ต้องการจะปิดร้านให้น้องช้าง ต้องการจะปิดร้านให้คุณยายนะครับผม นอนไปเสียจิม ฮะ เอาสามไปนอนมองไป
โอ้
ก็เป็นหนึ่งดึกเลยดิ
เอาหรอบ่
เออเดี๋ยวโตสินั่นดึกดึก
บ่นะนี่พัฒนาไอ้เหี้ยว่าจังได๋ เอาเด้อครับแม่ๆเด้อครับเด้อบ่ได้มาปิดแฟลชปิดให้เด้อครับเด้อนี่
อืมเดี๋ยว
โห มันมีคนเบิ่งอยู่
โอเคมาอีกแล้วนี่แม่ๆมาอีกแล้ว
น่ะยินบ่ยินบ่ล่ะ
ปักหมุดมาอีกแล้ว
ยินบ่ล่ะยินบ่ล่ะ
ครับผมห้าสิบคะแนนเด้อครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม
นั่นขอบคุณครั
ขอบคุณนะคร
บนี่นะครับผม
ับขอบคุณที่ให้คะแนนน้องช้างครับผมขอบคุณที่เมตตาเลี้ยงัผลไม้นะครับผมเด้อครับผม
คร บผมนี่นะครับผม ครับผม ครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ
ห้าสิบคะแนนนะครับผมยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับผมขอบพระคุณนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ช้างทองช้างไหนก็แล้วแต่นะครับผมกับป้อนน้องช้างเลยเด้อป้อนัเจสำรวยเลยนะครับผม
คร บ
ก็ขอบพระคุณนาคนะครับผมที่เมตตาเลี้ยงผลไม้น้องช้างเด้อขอบคุณหลายๆครับควานเจมขอบคุณแม่ๆงามๆในควานเจม
ครับ
เฮาสิ stream นะครับผมเอาเอาลงช่องเออนี่ครับผมเสียงมีเสียงด้วยนะครับผม
ครับผมครับ
ควานเจมมีเสียงเด้อแม่ๆครับผมควานเจมมีเสียง ไม่ใช่ช้างมีเสียงควานเจมมีเสียง
ครับผมผมเสียงเองนะครับผมเหลือบ่หลายแล้วแม่ๆครับเหลือสี่ตะกร้าเองของเฮานะครับผม
เนี่ย ไอไอเจสำรวยก็มีเสียงคือกัน
ครับผมเอ๊ะเอ๊ะคือกันแหละครับผม
เออครับผม
แม่ครับแม่
ตะกร้าละห้าสิบคะแนนเด้อแม่ๆครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเขานะครับผม
ครับผมเหลือบ่หลายนะครับผม ครับผม
นี่ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราสี่ตะกร้านะครับผมสี่ตะกร้าเนาะ
ผมเหลือบ่หลายครับแม่แม่อู้จำนี่แม่ครับผม
ครับผม
เหลือบ่หลายนะครับผมเหลือบ่หลายเด้อแม่แม่เด้อ สวยๆครับผม มา
เข้ามาให้คะแนนเข้ามาอุดหนุนเนาะเข้ามาเติมคะแนนให้น้องช้างเติมรางวัลให้น้องช้างเนาะวันเจมเนาะครับผมเข้ามาเติมรางวัลให้น้องช้างครับผม
แมนครับแมนแมนครับ ครับผม
เข้ามาเติมคะแนนให้น้องช้างนั่งโต๊ะได้นั่งโต๊ะได้ปักหมุด
เหลือบ่หลายครับเหลือบ่หลายครับ
ครับผมนั่งโต๊ะได้นั่งเก้าอี้ก็ได้
เหลือบ่หลายครับเหลือบ่หลาย
โอเคครับผม
นี่นะครับกูพนันนี่หอมหอมครับหัวไปซื้อมาแต่ใดนี่
ไปใส่
อิสราเอลมาเลยเลยครับผม
โอ้โห
ไปจังไหนจ้าไปจังไหน
ไปจังใดไปจังใด
ย่างไปครับผม คิดว่า
อีพยาบาลโบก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 รถไป
แม่นครับโบกรถอันนี้ไปเลยนะครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ห้าด้วยครับอันนี้
ก็รถเข้าไป อันนี้ฮะเดือไม่มีเดือครับผม
อันนี้ห้าด้วยครับด้วยแม่เด้อไปเลยห้านะครับผม เหลือแค่สี่ตะกร้าของเขานะครับผมคือว่า คนละสองตะกร้าครับของยายคำมูลนะครับผมแค่สองตะกร้า
ครับผม
ปิดเด็กอ่ะ ขอบคุณครับหลายๆเด้อผู้ใดปิดเด้อครับเด้
ครับผมวันนี้ก็
อแม่ๆครับผม
กาสีตาสีตาเนาะสีตะกร้านะครับผมสีตะกร้าเด้อแม่ๆครับผมโอ้ยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมนี่ควันเจมนะครับผมเออนั่งมึงนี่ก็เออดีเลยเนาะ
แม่นครับเหลือสี่ตะกร้านะครับ เหลือแค่สี่ตะกร้านะครับ ครับ แม่นบ่
พอแม่ๆเราเห็นหน้าเรารอเนี่ย
เออไอ้จะมาจู
<laughs> ครับผมสวัสดีเด้อจ้า
นี่นะครับผม
สวัสดีนะครับผม
มาครับมาเด้อครับมาเด
ชีตะก้ร้านะครับผมตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับผมต้องการจะเติมกำลังต้องการจะให้รางวัลเนาะ
อ ครับผม แมนครับแมนครับแมนครับผม
เมียนครับผมต้องการจะให้รางวัลน้องช้างครับผม
แมนครับ
ยินดีนะครับผม
สมทบทุนซื้อสับปะรด
ครับผมส่วนตัวนะ
ให้น้องช้างของเรานะครับ
นี่ครับผมควานจีบของแท้เลยนะจ๊ะ
นะครับผม ไม่ว่าจะยายคำมูลไม่ว่าจะยายสำรวยนะครับคือว่าสับปะรดตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับหมดครับผมครับหมดครับผม
ใช่ใช่ครับผม หมดแล้วครับผมหมดแล้วเด้อแม่ๆครับผมหมดแล้วนะครับผมสองสองเชือกเนาะ
ครับผม แมนครับ
สองเชือกเลยครับผมอยู่ในการดูแลนะครับผมทีมงานเฮา
คือว่าซื้อด้วยกันก็ออกออกด้วยกันนะครับ ออกด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าออกออกแต่ฝ่ายไหนฝ่ายเดียวนะครับคือคือออกด้วยกันนะครับผมครับผมครับ
ครับผม ครับเติมคะแนนให้น้องช้างได้เด้อแม่ๆครับผม เข้ามาให้กำลังใจได้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าคุยกันไปเรื่อยๆเนาะควานเจมส์เนาะ
ครับผม แมนคุยกันไปเรื่อยๆครับบ่ฟ้าวครับมือ
เปิดโต๊ะควานเจมส์แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับผมควาน
ครับผมบ่ฟ้าวครับบ่ฟ้าวครับมือนี้ครับผม แล้วได้กิจการแม่แม่ใจขาดบ่บ่บ่ใจขาดนะผมว่าน่ะเออ
ครับ ก็ช่วยแชร์ได้เด้อนะครับผมกดถูกใจกด
ครับ
subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับผมเปิดั
คร บ
จะได้เนาะจะได้ไม่พลาดเนาะกับการติดตามรับชมการไลฟ์สดหรือว่า
แมนครับบ่พลาดครับผม แต่ ตอนนี้แม่ควรก็วางงานแล้วครับผมแม่ควรของผมนะครับคือวางของเจสำรวยนะครับเดี๋ยวผมจะ
ครับผมเมฆปานก็สบายแล้วครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมว่าผมจะทำยังไงให้ดูนะครับผมมีหาแน่นอนนะครับหาแน่นอนนะครับผม
นั่นแล้วไปถ่ายคลิปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับผม ทีมงานหลายเนาะทีมงานซอยกันดันหลายครับผมซอยกันดันซอยกันห้านะครับแม่ครับ
แมนครับแมนหาแน่นอนนะครับผมอาจจะเล่นน้ำขึ้นไม่ได้ก็หาเหมือนกันนะครับผมจ้างผมนะครับ
นะ
คือนี่แต่ก็ยังไงครับ
เด็เคยเคยแสดงหนังบ่สร้างเรื่องนี้
เคยครับเคยครับ
นะ
เคยครับผม
ถ่ายแบบเคยบ่
เคยครับ
นี่นะครับ
นี่
เป็น
ถ่าย
นะครับไปอยู่หน้าทะเลก็เคย
เป็นดาราฮอลลีวูดนะคะ
โอ้ดาราฮอลลีวูดบ่
นะครับ ครับผม
แมนจ้า
ป๊าด
ฮอลลีวูดก็เคยนะครับ
ออกละครหนังต่างประเทศ
นั่นนั่นนั่นแหละครับ
ครับผมครับผมจีตัวนี้ครับออกออกมาสี่ห้าเรื่องแล้วนะครับผม
นี่แหละครับผม นี่นี่นี่ครับผม
ครับผม
ว่าว่าไม่ใช่
เดี๋ยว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 ต้องให้แม่ควรแชร์ลงนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าผมผมทำอะไรไม่เป็นนะครับ
ช้างธรรมดานะ นี่แหละครับ
ผมต้องให้แม่ควรเขาทำให้ดูนะครับ ผมเพราะผมทำอะไรไม่เป็น แต่ก่อนถ่ายอยู่หลังสวนนี่ครับควรนิ่มครับผม
อ๋อครับ
ถ่ายตรงนี้ครับผมกับยายคำใสครับผมที่ว่า
อ๋อ
ช้างนะกับยายยายน้อยนะครับ
อ๋อครับครับครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นผมยังเล็กๆอยู่นะครับผม
ครับ
ครับผมยังจำได้อยู่นะครับ
นี่แหละครับ
ผม
นี่แหละครับเขาอยู่ตรงจุดจะเขาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะควานเจมส์ตะก่อนนะครับผม
ครับผม ครับผมผมจำได้นะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนเป็นสวนไอ้บักเงาะนะครับผมเออ
อ๋อครับนี่
ก่อนสวนไอ้
ป่าเงาะ
ปางเงาะ
เออครับผมป่าเงาะนะครับ ผมตรงที่ว่าเราอยู่นี่นะครับ ผม แต่ไปติดตามดูได้ครับ เดี๋ยวจะ แชร์ให้ดูนะครับ
นี่แหละครับผม
เออนะครับ มันมีในยูยูทูบอยู่ใช่ไหมก่อนก่อนครับผม ตอนเออ ตอนมุ่ง
ต้นไม้
นี่มันมีอยู่ใช่ไหมครับผม
อยู่ไหน
เหาะ ที่ว่าช้างออกอันนี้นะ
อ๋อ มีแต่มันเป็นช่องภาษาในเป็นต่างประเทศ
เออนั่นเลยเขาจะไปติดตามดูเดี๋ยวเรามาแชร์ของเรานะเออใช่นะครับ ใช่นะครับ ใช่นะครับ ครับผม ครับผม
ครับนี่เลยครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวมาติดตามดูเด้อครับผมแม่ๆครับ
กับแม่ๆนะครับผม
อีอี ไม่ต้องใช้นางดูตอนนี้นี่เหลือสายนี่เม็ดเหลือสี่ตะกร้านี่เอ
ซีตาเนาะ
อเหลือสี่แค่สี่ตะกร้านี่แม่เออ เออ มาเด้อแม่แม่เด้อครับผมครับผม เหลือแค่สี่ตะกร้าของเราในนะครับผม บ่บ่หลายบ่หน่อยครับเหลือสี่ตะกร้าของเรานะครับเด้อ มาพูดมาคุยด้วยกันด้วยครับเด้อครับผม
เออเกมบอลนะเดี๋ยวอันนี้พัก
ครับผมมาครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่นะครับผม ครับมาไล่มาคุยน้ำกันกันเลยเด้อครับเด้อครับผม สวัสดีครับหนึ่งท่านแล้วครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี มาคุยมาคุยมาคุยมามวนน้ำกันเลยครับเด้อ
เอ๊ะเครื่องนี้คือ กด รอไป
มาครับมามาครับมามาบอกน้ำมาหัวมวนน้ำกันนะครับผมของยายคำมูลเราอยู่ด้านหลังนะครับผม
แต่กดขึ้นอย่างเดียวอย่างนี้
ยายคำมูลอาจจะดูด้านด้านหลังนะครับเหลือแค่สี่ตะกร้าของเรานะครับผม แม่แม่ท่านใดเนาะติดตามเนี่ยเนาะก็ จักทุ่มเนาะนี่เนาะว่าแม่นแม่เพิ่นนอนหรือติโอ้บ่ทันนอนดอกกำลังสามทุ่มครึ่งบ่แม่นนะอื้อ <laughs> มีการอ้อนนะมีการอ้อนให้แม่นะเออ เออเออมีการอ้อนเนาะเออสุดยอดอีหลีว่ะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
เอามาแล้วเอา เอาสั่งไปนี่พอเดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีครับคนกดไลค์สี่คนแล้วนะครับโอ้โหขอบคุณครับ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  แค่แค่แค่ยี่สิบสี่นาทีนะครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
นะ <laughs> วันนี้แวะไปฝากช่องกับช่องเขาเนาะช่องใหญ่นะครับผม ครับไปฝากช่องกับเอ่อแม่แม่ประดุงศรีบอกว่าไอ้นุพรนุพรประดุงศรีนะครับ คุณแม่นุพรบอกว่าฝากด้วยน้องออนก่อน <laughs> ไปฝากแป๊บหนึ่งเด้อครับผมเดี๋ยว เพื่อเนาะมีอย่าเพิ่ง <laughs> ครับไปไปฝากนะครับ พยายามฝากนะครับ เดี๋ยวทีมงานเนาะช่วยช่วยฝากด้วยนะครับ ฝากฝังด้วยเด้อทีมงานของเรานะครับ ผมกันเจมส์กันเมนะครับผม
เออฝากเนี่ย
ฝาก
ฝากดูแลกันไหมเนาะ
โอ้ยก็ฝากฟังก็ฝากดูเรื่องให้เก่าแหละพี่น้องเอ้ยก็ฟังไว้ในจิตใจนะครับ ผมฟังไว้ในความทรงจำเนาะ
เออก็ เออก็เอาให้มันสุดนี่แม่เว้ยเนาะ
เอ อครับผมฝากฝังไว้กับแม่ๆนะครับ
เอ
ผมฝาก
อ
ฝากให้แม่ดูแลช่วยดูแลนะครับ ผมเดี๋ยวอันอันนี้ก็ ควันเจมเขาอันนี้เดี๋ยว มีแม่ว่าอะไรเขามาเห็นหรอว่าควันเจม เดี๋ยวจะดึกโตนะ
ครับผมครับอันนี้ก็
เดี๋ยวจะดึกโตนะขออนุญาตก่อนเนาะ
ขออนุญาตก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าเพราะว่าไอ้มื้อไปเกี่ยวหญ้าต่างคนต่างแต่เช้าเนาะครับเนาะเออครับผมบ่ได้ว่าสิหนีแม่ๆไปทางทางไหนเด้อครับเด้อ
ครับไปเกี่ยวยายำเศร้าอีกดีครับผม ขออนุญาต ครับผม
คือว่ามื้อมาเบิ่งกันใหม่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจสำรวยมานอนเดี๋ยวสำรวยมาขึ้นถึกไฟดิ
แม่นครับบ่เคยถึงว่ายันหุ้นหุ้นล่ะครับเรื่องเรื่องหุ้นล่ะครับผม
คำคำ งนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวดึกแม่แม่ ไอ แม่ควานเจมน้ำเด้แม่ควานควานเจมน้ำเนี่ยแล้วก็ควานเจมก็
ครับผมครับ
บ่บ่ท่านได้อาบน้ำนะว่ามัน
แม่นครับแม่นครับแม่น
ไปเกี่ยวหญ้ามากกันแล้วมันลุยกันเลยนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตนะเด้อแม่แม่ครับผม
ครับผม
ขออนุญาต กราบลาก่อนนะครับผมขอบพระคุณเด้อครับผมที่เมตตาช่วยเหลือนะครับผม
เอาครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับโอกาสหน้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับหกโมงหรือห้าโมงประมาณนี้นะครับผม
ครับ ครับผม ก็ควานเจมมามาอะไรเรื่อยๆเนาะฝากติดตามด้วยนะครับฝากกด
ครับมาเรื่อยๆครับติดตาม
subscribe นะ
ครับผม
กด subscribe กดติดตามเนาะกดกระดิ่งนะครับผม
ครับผม ไม่ใช่ว่าช่องผมคนเดียวนะครับน้องออนแล้วก็
ครับผม ควานเขียวเนาะยายขมูลเนาะ
ยายขมูลแล้วก็หลายหลายช่องนะครับผมครับผม
ครับผมเดี๋ยวทยอยช่วยเหลือกันนะครับผมกับทีมงานน้องช้างเดี๋ยวดันกันไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผมครับผม ครับผมครับผมแมนแมนครับ
ช่วยดันแล้วพี่เมย์ด้วยแล้วหลายๆคนนะครับน้องๆแล้วก็หลายๆนะครับผมพอได้มีแม่ที่เข้ามาเห็นเนาะ
ครับผม แมนครับแมนครับ
เรามาซอยเหลือนะครับผมเนี่ยแต่ละช่องเด้อครับผมแม่ๆครับผมก็ซอยทยอยซอยกันไปนะครับผมพี่น้องทีมสร้างทีมงานสร้างเขาเนาะ
แมนครับมาไปเลยไปเลยครับ ครับผม ครับผม แมนครับ
ครับผมให้น้องช้างอยู่ได้ในช่วงตกงานวิกฤตโควิดเนาะ
ครับผม
ครับผมหลังบางอันนี้ตกงานโดนไปเลยแล้วนี่
ตก ประมาณได้ สองเดือนหรือ
โอ้ผมเห็นสิไรสามพร้อมกันกับตาเม่คนดี
แม่นจ้ะ
แม่นครับสามสี่เดือนอะไรประมาณนี้แหละครับผม
สาม
สามสี่เดือนสามสี่ สามเดือนสี่เดือน
สี่เดือนแล้ววะเพราะว่า
สามสามประมาณต้นต้นปี
เออประมาณต้นปีเลยครับผม
เออประมาณนั้นแหละครับผมตกงานมาเด้อครับผมแม่ๆครับผมอันนี้ตกงานแบบ
ครับผมครับ
จริงจังเลยเนาะ
ถาวรนะครับถาวรเลย
จริงจังแล้วตอนนี้ครับผม ก็ขออนุญาตนะครับผมกลับลาเด้ออ่าไอ้ตาตาฟังแม่แม่เด้อนี่นี่นี่นะครับผม
ครับผม เอาให้ให้ นะครับ
น้องน้องตานี่ครับควันเจมนะครับ
ฝาก ฝากติดตามช่องพังน้องอร แฟมิลี่ด้วยนะคะ
ครับผมกับไอ้
ขอบ ขอบคุณที่มาช่วยเปิดช่องให้
นี่แหละครับผมก็
สนับสนุนให้ค่ะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ผมกับไอ้ พังสำรวยเนาะ
ครับผมครับ
กับเมียสำรวยของเราเด้อครับผมจะไปฝากไปติดตามด้วยนะครับผม
ก็จะทำของเราเลยครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับผมทีมงานของเรานะครับ ไม่ทิ้งกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณจ้านอนหลับฝันดีเด้อแม่ๆครับ
ครับผม
เออเจ็บจัง